และพลังความรักดึงให้เราพบกัน
โทษทีไว้กลม พวกกูไม่รู้ว่าพี่เฟื่องเขาอยู่ในบ้านอ่ะ ก็เลย โปะแตก
รู้ตัวก็ดีแล้ว
ครับ
ร้านยำเนี่ยมันเพิ่งเปิดใหม่หน้าปากซอย เอาอย่างงี้ เดี๋ยวเฮียพาเด็กๆไปฉลองดีกว่า
พร้อมไหม
เก่งมากไม่ลองไม่ลอง
ก็คิดถึงไง ก็เป็นซีนที่จุดเริ่มต้นของการจบสวย happy ending ของเรื่องนี้ร้องไห้เลยก็สอง cut cut ละ take ก็พอแล้ว อย่าร้องเยอะความยากของการร้องไห้ก็คือ ยึกยักแล้วมันไม่ได้เหมือนหน่วงไปหน่วงมาอันนั้นปุ๊บแล้วเทคนิคเนี่ยอันนี้ก็จังหวะดีด้วยเหมือนว่าทีมไฟอะไรไม่มีปัญหา
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้พี่จ๊อบเล่นดีจริงๆเก่งมาก ไม่ได้พูด
ก็ต้องมาดูกันว่ามีกี่คนที่เสียน้ำตาเพราะฉากนี้นะไหนใครร้องไห้เป็นเพื่อนกันบ้าง ไม่ใช่น้ำตาของความเสียใจนะที่เล่นอ่ะ คือเราต้องเลือกด้วยนะว่าเป็นน้ำตาแบบไหน ที่เล่นก็คือน้ำตาของความคิดถึง
ใช่ มันเอารูปเฮียออก
เพราะไอ้ทูมันถามตลอดไงว่า
เฮียโกรธมากมันเอารูปเฮียออก เฮียต้องฟ้องทุกคนในเรื่องนี้ บ้านมันอ่ะ บ้านไอ้เฟื่องอ่ะ มันเอารูปเฮียออกไว้
หมดเลยเหรอ
อ๋อก็จะเป็นลูกคู่กลมแทน
ใช่ แล้วที่อื่นอ่ะบ้านมันนั่งกว้าง มันเอารูปเฮียออกมันเอารูปของคนเข้าไปใส่ เฮียยอมได้เหรอที่เฮียพูดมาทั้งหมดเฮียมีหลักฐานนะตามมา
ไป
ไอ้รูปนี้เนี่ยรูปนี้รูปเก่านี่เป็นไอ้เฟื่องแก้ผ้า มันเอาตัวมันออกไม่ว่ากัน แต่นี่มันเป็นเก้าอี้ตัวโปรดของเฮีย ตัวนี้เฮียนั่งเป็นประจำ ไลฟ์สดเฮียก็นั่งกินข้าวต้มเฮียก็นั่งกินข้าวเฮียนั่งตลอดแล้วเวลาเฮียนั่งกินข้าวอ่ะเฮียต้องหันไปเห็นรูปเฮียที่หล่อๆอยู่ตรงนี้ปุ๊บอ้าว ดูมันทำเด็เฮียอยากร้องเรียนทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องทางด้านนี้ ให้จัดการกับเฟื่องนครด้วยสาธุ
เป็นแค่ผู้อยู่อาศัยอะเนาะก็ต้องนิดนึงนะเฮีย
มันก็หาว่าเป็นผู้อยู่อาศัย เฮียเคยไปจ่ายค่าไฟที่เซเว่นให้อยู่นะ
จริงป่ะ
เฮียมีพระคุณนะ
ใจดีเวอร์
ไม่มีรูปเขาอยู่
แล้วมีเขาไว้ทำไมก่อน
พูดอย่างนี้ก็สวยเลยคุณผู้กำกับ
สวยอยู่แล้ว
อยากหายสวยมาก
มาสิ
เคยแบบว่านั่งกำกับอยู่แล้วบูบหลับเลย
เคยเพราะง่วงมากตอนนี้ง่วงมากๆเลย
ได้ ยอม
ยอมกันง่าย
คุณหมอเลี้ยงลูกยังไงครับ หนูเฟื่องถึงได้แสนดีแสนน่ารักแบบเนี้ย
ก่อนหน้านี้ไม่ก่อนหน้านี้ เราเปิดตัวว่าเราเป็น
แม่ก่อน
แม่
นี่ก็กินสตอ
ดูลอง
เอาแบบ
4-5 วันเลยอะสตอ
สงสัยหนูเฟื่องอ่ะจะติดใจกับข้าวแม่มาก ก็เลยลามมาติดใจลูกชายแม่เลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่
โอเค skip ไปช่วงท้ายนะแม่เฟื่องจะพูดว่ากลมไปด้วยนะเขาอยากเจอกลม โอเคแคบเลยป่ะแคบ
ได้ของแม่ก็อร่อยมาก
น่าล่ะ
น่าล่ะ ตรวจสุขภาพมาแล้วน้ำตาลขึ้นทุกคนเลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยเฟื่องนครขอแนะนำครอบครัวของผมเองครับ
เป็นคุณแม่เฟื่องค่ะ แล้วก็คุณแม่ของ
เจริญกรุงครับเป็นพี่ชายของเฟื่องนครนะ
ลูกชายหล่อมากหล่อทั้งคู่เลยค่ะ ต้องคีปลุกค่ะ ดูเหมือนจะดุแต่จริงๆแล้วก็ไม่ดุแต่ว่าวางฟอร์ม เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นครอบครัวที่แบบว่าไม่ได้แบบอบอุ่นมาก เพราะว่าเราคาดหวังกับลูกมากๆนะคะว่าต้องการให้ลูกเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณแม่ก็ยอมรับแล้วก็เข้าใจเพราะว่าลูกๆเป็นคนดีค่ะ
พี่เจริญกรุงเป็นไงฮะวันนี้มาทานข้าว
ทานข้าวกับครอบครัวของกรมท่าใช่ไหมรสชาติเนี่ยอร่อยมาก จะอร่อยกว่านี้ ถ้าเขากินกันเฮ้ยไม่ใช่พูดเล่นคือเขาส่งมาขนาดนี้แล้วไม่เล่นก็กระไรอยู่นะ
แต่จริงๆอร่อยมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าทำไมลูกชายแม่ถึงต้องไปติดใจบ้านนั้นเนาะ
โอเคเลยครับ
นี้ขอเชิญคุณเฟื่องนคร ผู้บริหารใหญ่กล่าวอะไรสักหน่อยค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
งั้นเดี๋ยวมีขอซ้อมตั้งแต่แรกเลยมันจะเห็นแบบภาพรวมทั้งซีน อ่ะทั้งซีนก่อนอ่ะทั้งซีนเริ่มต้นที่นี่ก่อน
เนี่ยผมถ่ายดีปะล่ะดูดิ
นะฮะ
ดูความสามารถ
เต็มแล้วนะเพราะว่าถ่ายรัวเกินชัตเตอร์รัวก็คือมีอย่างเงี้ยเป็นวิดีโอไปเลย
มาต่อเป็นภาพเคลื่อนไหวได้
เชิญครับเฮีย อะไรก็ได้ จนบางทีเราลืมคิดไปว่าข้อความนั้น ข้อความพลังลบที่กำลังทำลายจิตใจใครอยู่หรือเปล่าผมเลยอยากให้พื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ที่พวกเราทุกคนจะมั่นใจได้ว่า ในวันที่โลกใบนี้โหดร้ายกับเรา
ว่าไงซีนเมื่อกี้บทยาวเลยนี่ครับ
ซีน บทยาวมากนะฮะบทประมาณ4หน้ากระดาษได้ไม่ถึงนะครับก็เป็นซีนเปิดตัวเซนไดย่าประเทศไทยครับก็ด้วยความที่เฟื่องเนี่ยคลั่งรักมากนะแล้วก็ไม่อยากให้กรมกลับประเทศนะฮะ ก็เลยใช้เงินเก็บที่มีซื้อเซนไดย่ามาเปิดที่ไทยไปเลย
แล้วยังเหลือเงินเก็บไหมเนี่ย
ยังเหลือครับ
ที่บอกว่า100 ล้านยังเหลือหรือเปล่า
อันนี้เซนไดย่า50 ล้าน
อ๋อ
ซื้อมาเปิดที่นี่เลยจะได้ไม่ต้องแยกจากกันอีกตัดปัญหานะ
ใช
ใช่
วิธี
่
แล้ว
แก้ปัญหาของคนรวย
ใช่แต่ก็เป็นการถ่ายทำที่สนุกนะเพราะว่าต้องรันซีนยาวเลยอะ
ใช่กดดันไหมคะเมื่อกี้
ไม่ขนาดนั้นแต่ก็มีพูดผิดพูดถูกบ้างที่จะตรอยหน่อย
โอ้ยแต่พูดผิดนิดเดียวเอง
นั่นแหละเพราะมันก็เหมือนกับว่าเราก็เล่าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็มีจุดเกาะได้น้อยนิดนึงเนาะหรือว่าเฟื่องจะขอตรงนี้
ใช่ อ่า
แล้วก็เล่าหลอกอีกพอเฮียเดินมาปึ้งก็กลายว่าอ้าวเฟื่องพูดกับเฮีย หรือว่าเฟื่องจะขอเฮียอีก
อ๋อ ใช่อ่า
แต่ปรากฏก็ไม่ก็ตบไหล่เฮียเดินออก
อ่า
ส่งต่อพลังบวกกันครับทุกคนโอเคต่อไป
<laughs> เอ้ย
นี่ไงพลังบวก
พนักงานจะยุมหัวละ
อันนี้ส่งกลับมาแล้วไง
อ่า
เมื่อกี้นึกว่าเขาจะขอเราแต่งงาน
ใช่ไหม
มันเหมือนฝนตกตอนหน้าแล้งลมหนาวกลางเมษาแต่สุดท้ายเราก็เป็นชูชกน้อยขี้มโน
อีกแล้ว
ก็ดีใจครับที่เซนทายาในสาขาไทยเปิดแล้วเพราะตอนแรกจะไม่ได้เปิดเพราะคนไทยอ่ะชอบเสพแต่ดราม่าซึ่งไม่เถียงเพราะผมก็ชอบเสพดราม่า ส่งต่อพลังบวก
เออ
แต่ครั้งนี้ส่งต่อพลังคูณ
ใช่ เอ๊ะ
ส่งต่อพลังลบ
อ่าทหาร
ส่งต่อพลังหาร
เอ้ย
เหลือหารอย่างนี้ก็ได้
เออโอเค
โดนขอแต่งงานรู้สึกฟินมากในซีนเนี้ยมันเป็นความฝันอย่างหนึ่งเนาะที่เราก็อยากโดนขอแต่งงานแบบนี้เหมือนกันน่ะแต่จริงๆก็ไม่ต้องเซอร์ไพรส์ <chuckles> ถึงขนาดนี้ก็ได้แต่ก็เซอร์ไพรส์นิดนึงก็ดีเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คิดว่าผู้หญิงหลายๆคนน่ะชื่นชอบเนาะการที่มี moment หนึ่งในชีวิตที่โดนขอแต่งงานน่ะคือมันก็เป็นทั้งความรู้สึกที่ดีแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีของเราที่
อืม
อยู่ในตลอดชีวิตแต่รู้สึกว่าหลายๆคนหลายๆคู่อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องยึดเรื่องราวหรือว่าการขอแต่งงานตรงเนี้ยยึดไว้เป็นแกนหลักในการใช้ชีวิตเพราะรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความรู้สึกความห่วงใยความใส่ใจที่มีในคู่รักมากกว่าค่ะ
อืมใช่ค่ะแล้วตอนที่น้ำส้มโดนกรดิตแต่งงานก็คือแบบดีใจใช่ไหมคะ
ซาบซึ้งใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบกว่าจะฝ่าฟันมาเรื่องราวต่างๆจนมาถึงตอนนี้ดีใจมากๆค่ะ
ใช่ อืม ใช่เราก็เลยยอมแต่ง
ยอมเลยแล้วก็ยอมแต่ง
ใช่
เรื่องของเรายังไม่จบหรอกนะ เรื่องของเรามันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นต่างหาก แต่งงานกับผมนะ
ในบทไม่มีอันนี้นี่ครับ
บทเมื่อกี้ ไม่ใช่ตัวละครพูดนะ
เอามาจากไหนครับเนี่ย
โอเคเรารู้แล้วที่ก่อนเขาเด็ด
ใส่ไหน กินไหม
กินคำนึงแล้วเหมือนที่เครื่องโทรศัพท์เข้า
จะคัดก่อนเราก็จะคิวต่อใช่ป่ะ
เล่นต่อเลยใช่เล่นต่ออีก
อ๋อวันที่
ขอแต่งงานน้องกลม มีสาแล้วเกินไปหรือเปล่าน้องพอยังไม่มีใครนะครับ วันนี้มีคนที่อยากแนะนำวันนี้เราก็มีพี่อีกคนที่ให้เกียรติมานะครับแล้วก็เป็นพี่ที่แบบเป็นคนสำคัญมากๆในกองของเราก็คือพี่สาชมมานานะครับคนเขียนบทของเรารู้สึกยังไงบ้างวันนี้มาดู
รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเห็นใจทีมงานเนาะทีมงานเยอะมากทุกคนดูเหนื่อยมากแล้ววันนี้อากาศร้อนมากก็ยิ่งรู้สึกประทับใจที่ละครออกมาแล้วแบบดูดีมากค่ะ
ถ่ายไปออนไปอย่างนี้ก็คือเก่งมากๆ
เก่งมาก
ที่เบื้องหลังก็คือแบบสุดๆนี่ก็เป็นอีกคนที่เป็นเบื้องหลังเหมือนกันก็ต้องขอบคุณพี่สามากๆต่อให้มันจะทำมาจากนิยายเนาะแต่ว่าในซีรีส์ก็มีการปรับบทค่อนข้างเยอะซึ่งพี่สาก็เรียกว่าทำการบ้านกับเรื่องนี้เยอะมากแล้วก็เอาตัวเองไปอินในเรื่องในหลายๆอย่างมากก็บอกว่าใครที่ชอบฉากไหนอะในซีรีส์ก็ชมคนนี้ได้เลยนะครับพี่สาชมมาน่า จริงอะแอบรู้มาว่าพี่สาเขียนเรื่องนี้จบ แล้วร้องไห้เป็นเรื่องแรกเลยที่ร้องไห้
ต้องบอกว่าพี่เขียนบทมาประมาณเกือบ 20 ปี แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เมื่อส่งบทจบนางร้องไห้ ร้องไห้คิดถึงตัวละครแล้วก็ร้องไห้อยู่หลายวันด้วยนะมันเหมือนมันผูกพันนะมันเหมือนมันผูกพันและเราเหมือนกำลังจะต้องแบบจะต้องปล่อยมือเขาแล้ว
คือผมเข้าใจเลยนะผมก็เคยดูซีรีส์แล้วเราออกจากเรื่องนั้นไม่ได้
อย่างนั้นเลย
ทุกคิวที่มาแสดงกันเนี่ยแบบทุกคนทำการบ้านมาดีมาก
รู้สึกว่าตัวเองมีลูกชายเป็นน้องกรมท่าไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่เหมือนกันเลย
ลูกชายซนดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะคะ
น้องพอสกับน้องจ๊อบเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมากครับอยู่ในกองนี่แบบ friendly มาก ก็รักเหมือนลูกจริงๆเลยครับตอนนี้
คือเอ็นดูเขาใช่ไหม
เอ็นดูใช่ครับใช่ครับน้องเป็นเด็กที่น่ารักมากครับทั้งคู่เลยครับแล้วเล่นเก่งมากครับฝากติดตามซีรีส์เฟื่องนครนะครับทั้งที่แบบว่าดูไปแล้วหรือว่าย้อนกลับมาดู
คือสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง แอปพลิเคชัน iQIYI
iQIYI ครับ
จะบอกว่าจริงๆสนุกทุกคิวที่มามีความหลากหลายหลักๆตลก ที่สำคัญอาหารอร่อยค่ะ
ทุกคนที่ดูว่าซีนไหนที่มีพวกเรา3คนกับกลมเนี่ย ซีนนั้นจะ very good ทุกซีนครับ
ชอบต้องขายของ
เรา confirm เองเลยเนาะ
จริง
ถูก
ถ้าซีนไหนไม่มีเราก็จะแบบดูแบบ
หน่อย
energy ไม่เยอะไง
เพราะพวกเรา3คนมาช่วยเพิ่มพลังบวกแล้วก็
boost energy boost
อย่าอมอย่าอมค่ะทุกคน
ใช่ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราเจอกันก็คือจะเป็น4คนซะส่วนใหญ่เนาะเราก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้เกรงไม่รู้สึกเกรงหรือว่ากลัวว่าจะต้องยังไงเรารู้สึกว่ามันคือเพื่อนกันไปแล้วจริงๆทั้งที่แบบว่าเราก็แบบเขาเรียกอะไรอ่ะแบบส่งมาส่งไปเราก็แบบสนุกไปด้วยกันอ่ะเหมือนแบบเรามาพูดคุยสนุกกันจริงๆอะไรเงี้ย
คือเหมือนแบบฉากไหนที่แบบเฮฮาปาร์ตี้แล้วก็จะสนุกไปด้วยกันฉากไหนที่แบบซีนอารมณ์แบบสมมติแบบกลมท่าเศร้าๆอย่างเงี้ยเพื่อนเขาก็จะดูแบบ energy แบบก็ drop ตาม กลมอะไรเงี้ยไม่ drop ไม่ได้ drop แบบนั้น drop แบบว่าแบบทางอารมณ์อารมณ์มัน drop
เป็นน้องเล็กแล้วเราจะต้องมาเล่นกับพี่ๆซึ่งในบทมันจะมีความแบบกูมึงแบบเพื่อนอะไรเงี้ยแรกๆก็เหมือนเราจะเกรงนิดนึงเหมือนเราพี่เขาโตกว่าอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ๆทุกคนน่ารักมากค่ะแล้วก็แบบว่าทำให้เหมือนกับพอเล่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าแบบมันคือแก๊งเพื่อนจริงๆนี่คือแบบเป็นเพื่อนกันไม่ได้ดูแบบว่าเหมือนเรากำลังแสดงหรือเคอะเขินอะไรเงี้ยแบบดีมากๆค่ะซีรีส์เรื่องนี้สนุกจริงๆนะคะยังไงถ้าเกิดใครอยากดูอีกก็อย่าลืมมาดูย้อนหลังกันนะคะอยากจะให้เห็นความน่ารักเคมีที่แบบจิ้นมากๆของเฟื่องนครแล้วก็กรมท่า
ครับก็เอาง่ายๆถ้าเกิดใครที่เลื่อนผ่านแล้วเจอแบบเจอชื่อเรื่องนี้ก็อยากให้กดเข้ามาดูเปิดใจดูสักหน่อยว่าจริงๆแค่ตอนแรกมาก็อาจจะทำให้คุณแบบดูต่อไปได้ยาวๆแล้วเพราะมันเป็น feel good จริงๆ feel good feel good feel good
เคยพูดหลายๆหลายๆครั้งนะครับว่าไม่ว่าจะเหนื่อยหรือว่าจะท้อจากอะไรก็ตามเรารู้สึกว่าเฟื่องนครก็สามารถช่วยคุณได้ในแบบว่าอยากได้พลังงานดีๆอยากได้ความรู้สึกดีๆจากพวกเราที่พวกเราตั้งใจมอบให้แล้วก็สรรสร้างมาให้ทุกๆคนเนี่ยก็อย่าลืมเฟื่องนครนะครับ
ใช่
เรียกว่าเฟื่องนครก็ดำเนินมาถึง EP สุดท้ายแล้วก็ใจหายเนาะหลังจากนี้กลับไปน้องก็คงคิดถึงตัวละครน้องกลมเนาะแล้วก็คิดถึงพี่เฟื่องด้วยเพราะบางทีแบบเรียกว่ากลับบ้านไปก็คิดถึงความเป็นพี่เฟื่องเหมือนกันเพราะว่าเราก็เล่นอยู่ในฐานะกรมท่าเนาะแล้วพี่เฟื่องคิดว่าไงรักตัวละครตัวนี้ไหม
ก็กับเฟื่องนี่ก็สนิทกับตัวละครเฟื่องไปแล้วนะก็อินกับตัวละครนี้มากนะครับแล้วก็หลายๆซีนเนี่ยแทบไม่ต้องเรียกอารมณ์เลยคือเราเล่นตาม dialogue ไปเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าเนี่ยแหละคือความรู้สึกที่เฟื่องรู้สึกกับผมจริงๆได้เด็ก โอ้ยมีปั่นให้ด้วยนะเคี้ยวให้แล้วเสร็จสับ
เราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์พลังบวกตามคอนเซปต์ตัวนิยายเลยว่าโอเคซีรีส์พลังบวกนิยายพลังบวกอ่ะมันมี keyword สิ่งนี้เข้ามามันเลยทำให้เราตั้งเป้าไว้ว่าทุกวันศุกร์ของสัปดาห์เราจะมาส่งต่อพลังบวกให้กับคนดูทุกๆคนในวันที่แบบทุกคนเหนื่อยล้าทำงานมาทั้งสัปดาห์อยากหาอะไรให้ตัวเองใจฟูให้ตัวเองมีพลังบวกอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ดูซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งคิดว่าก็น่าจะทำให้เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุขผลลัพธ์ที่ออกมาก็พอใจที่เห็น feedback แบบนี้ครับถ้าในอนาคตเรามีแอปเซนดายาคงดีเนาะหมายถึงว่าสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันสะท้อน อะไรหลายๆอย่างมากๆเหมือนกันเราทุกคนนะรวมถึงผมเองก็รู้สึกว่าเราทำงานหนักเราทุ่มเทกับงานทุกๆวันทุกวันแต่เราไม่เคยรู้สึกว่าการหาพลังบวกนี่มันยากจังเลยการที่จะเดินไปบอกใครต่อใครว่าแบบโอเคผมขอพลังบวกหน่อยมันก็เขาจะคิดว่าเราแปลกเปล่าวะคิดว่าประหลาดเปล่าวะเรื่องราวของเราทั้งหมดเฟื่องนครทั้ง 12 EP เนี่ยก็อยากส่งต่อพลังบวกให้กับทุกคนแม้ว่าชีวิตจริงจะไม่มีแอปพลิเคชันนี้แต่เราเชื่อว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขครับ
โอเคปิดจบครับขอบคุณครับ
รักดึงให้เราพบกัน มหัศจรรย์ฉันได้รักเธอ ไม่ว่ามันจะลงเอยเช่นไรเธอยังคงเป็นปลายทางของใจไม่ว่ามันเริ่มจากตรงไหน ลงท้ายก็คือเธอ ไม่ว่ามันจะลงเอยเช่นไรเธอยังคงเป็นปลายทางของใจแค่อยากให้เธอนั้นจำไว้ ว่าฉันรัก เธอ